สวัสดีค่ะพี่ลิศค่ะ วันนี้พี่ลิศจะมารีวิวขนมเด็กเล็กนะคะ ยี่ห้อ Kin's Nature ค่ะ ได้แล้วค่ะ ว้าว มีหลายรสชาติเลย เริ่มจากสตรอเบอรี่แล้วกันค่ะ อันนี้เลย ว้าว กลิ่นหอมนะคะ นี่ชิ้นเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่ลิศจะลองชิมเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ รสนี้ให้ 10 เต็ม 10 ค่ะ รสที่สองนะคะบลูเบอร์รี่แล้วกันค่ะ รสที่สองเป็นอันนี้นะคะ กินเลยนะคะ อร่อยมากค่ะ 10 เต็ม 10 สองอันค่ะ รสที่สามเอาเป็น banana นะคะ กล้วยค่ะ รสกล้วยหอมนะคะ นี่ รสกล้วยอร่อยนะคะ อร่อยมาก อันนี้รส spinach ค่ะ ว้าว รสนี้อร่อยนะคะ รสนี้รสอะโวคาโดนะคะ กินเลยนะคะ อร่อยมากนะคะ เป็นสีเขียว อันนี้รสมันม่วงนะคะ อร่อยนะคะ อันนี้รส tomato ค่ะ <laughs> Tomato เหมือนสตรอเบอรี่นะคะ หมดแล้ว เจ็ดรสชาตินี้นะคะอลิสชอบทั้งเจ็ดรสชาติเลยค่ะอลิสไม่รู้เลยนะคะว่าอันไหนจะชนะดี ชอบทุกรสเลยค่ะ ชนะหมดเลยนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเอาอันไหนชนะดี มีแค่ผักผลไม้ แล้วไข่ขาว เด็กกินได้ปลอดภัย มีโปรตีนและวิตามินสูงอลิสชอบทุกอันเลยนะคะ จะเอาไปกินทุกวันเลยค่ะ <laughs> เด็กกินได้ตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไป น้องอลิสกินได้ด้วยนะคะ <laughs> อลิสจะเอารสไหนดีครับ มีหลายรสชาติเลยค่ะ
อยากกินอีกไหมคะโอ้น้องอยากกินรสอะโวคาโดบ้างค่ะ น้องชอบมากค่ะ อยากกินหมดครับ เออแค่นั้น
นี่ เอารสมันม่วงต่อนะคะ
น้องน่ารักนะคะ
อืม โอ้โห น้องชอบเอาไปหมดเลยอะ อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ Kin's Nature ค่ะ อลิส อเล็ก family บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บาย น้องสวัสดีด้วยค่ะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะคะ ซื้อมาได้เลย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ